เจอตอนะครับวันนี้อยู่กับช่างเมธนะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่ที่ พี เจ ซี Composite นะครับที่นี่นะครับเขาผลิตอะไรกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่เลย อันนี้คือวัสดุที่เราจะมา present กันนะครับ นี่นะครับมันคือ GFRP นะครับมันคือ Glass Fiber Reinforced Polymer นะครับตัวเนี้ยเขาเอาไว้ใช้แทนเหล็กนั่นเองนะครับ ใช้แทนยังไงนี่มาดูนี่ครับเป็นเหล็ก wire mesh เทพื้นอย่างนี้นะครับ ใช้แทนได้เลยนี่ แล้วก็ใช้ที่เป็นผนังก็ได้นะครับในการก่อสร้างครับตัวนี้ครับก็มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกว่าเนี่ยเห็นครับมีความหนาตั้งแต่สี่มิลห้ามิลหกมิลใช้แทนเหล็กได้เลย และข้อดีของมันเป็นอะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ก็วัสดุนี้นะครับเป็นวัสดุคอมโพสิตวัสดุคอมโพสิตคือ สอง ชนิดมารวมกันนะครับ ก็คือไฟเบอร์กับอีพ็อกซี่นะครับมารวมกันนะครับ เลยเป็นตัวนี้นะครับ GFRP หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ข้อดีของมันนะครับของตัว GFRP นะครับข้อแรกเลยนะครับที่เป็นจุดเด่นๆเลยนะครับก็คือทนต่อการกัดกร่อนนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับก็คือเหล็กตัวนี้ถ้าสมมติแถวแถวแถบภาคตะวันออกใกล้ๆทะเลนะครับพวกคอนกรีตที่มีเหล็กนะครับเมื่อคอนกรีตมีการมี hair crack มีอะไรพวกนี้ความชื้นในอากาศเข้าไปมันก็จะทำให้เหล็กเส้นนะครับเป็นสนิม ถ้าใช้ตัวนี้ครับตัววัสดุคอมโพสิตตัวนี้นะมันจะไม่เกิดสนิมเลยนะครับพอไม่เกิดสนิมนะครับก็คือโครงสร้างก็จะอยู่ได้นานนะครับข้อสองนะครับวัสดุนี้นะครับมีความแข็งแรงกว่าเหล็กนะครับถึงสี่เท่าเลยนะครับโดยตัวเหล็กนะครับมันมีเขาเรียกว่าแรงดึงนะครับตัวแรงดึงตัวนี้มากกว่าเหล็กสี่เท่าเลยนะครับข้อสามเลยครับข้อนี้ก็สำคัญเลยนะครับจากการที่เราใช้เหล็กนะครับเวลารถขนเนี่ยขนได้หนึ่งตัน แต่ตัวนี้ขนได้สี่ตันนะครับเพราะว่ามันเบากว่าเหล็กสี่เท่าเลยนะครับข้อสี่นะครับราคาต่ำกว่าประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับในต่างประเทศนะครับราคาตัว GFRP เนี่ยมีราคามากกว่าเหล็กประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลยนะครับแต่ในไทยเนี่ยเพิ่งเข้ามาครับเขาก็เลยทำราคาให้ถูกกว่าเหล็กประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในต่างประเทศนะครับก็มีการใช้ตัว GFRP มานานแล้วนะครับแล้วก็มีมาตรฐานการออกแบบมาหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกา รัสเซีย แคนาดา อิตาลี หรือญี่ปุ่นนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจะใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเวลาเขาทำรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับไอตัวสว่านที่เจาะนะครับถ้าเป็นวัสดุเหล็กเนี่ยจะเจาะยากนะครับแต่ถ้าเป็นตัว GFRP เนี่ยสามารถเจาะได้ง่ายเลยนะครับ และในประเทศไทยนะครับตอนนี้วสทก็มีการออกมาตรฐานแปลออกมาแล้วนะครับก็ใช้ในการออกแบบได้เลยแต่ส่วนใหญ่วัสดุ GFRP ตัวนี้นะครับก็จะเอาไปใช้ในโครงสร้างที่เป็นแบบโครงสร้างพื้นฐานเช่นพื้นนะครับเช่นกำแพงแต่ถ้าเป็นพวกบันไดหรือเป็นพวกคานอะไรต่างๆนะครับหรือที่มันเป็นโครงสร้างที่มันซับซ้อนนะครับต้องถามว่าออกแบบได้ไหมออกแบบได้ครับแต่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบนะครับ